สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้ว ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ของชาวลัคนาราศีกันย์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ คือดาวพระพุธได้โคจรหลบมุมดาวคู่ศัตรูไปอยู่ในภพสหัชชะ คือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ พี่น้องเพื่อนฝูง และแวดวงคนในสังคมของท่านทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะได้เดินทางบ่อยหรือได้เจอเพื่อนฝูงสังคมของท่าน หรือเพื่อนเก่าๆอาจจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนหรือมาติดต่อท่านในช่วงนี้ และดาวประจำตัวของท่านยังโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ด้วย แถมได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยคือปทุมเกณฑ์ และได้คู่อสีติธาตุน้ำ ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกันย์ ยิ่งท่านได้ออกสังคม ยิ่งเดินทางยิ่งดี จะมีช่องทางมีรายได้ มีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาท่านด้วย แถมผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเมตตาเอ็นดูท่านอีกด้วย ท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา การพูด การเป็นตัวแทนในหน้า ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีของท่าน หรือบางท่านได้ออกสังคม ออกงานอีเวนต์ งานโฆษณา หรือแม้แต่การออกสื่อโซเชียลไลฟ์สด ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะท่านจะโดดเด่นเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนรอบข้าง และหากท่านใดจะเจรจาติดต่อเรื่องสิ่งใด ในช่วงนี้ก็มีโอกาสราบรื่นค่อนข้างดี แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนคือการที่มีดาวพระอังคาร ได้โคจรส่งกระแสมาถึงดาวพระพุธ คือดาวตัวท่าน ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์บางท่าน อาจจะไปเจอคนที่พูดไม่ค่อยเข้าหูท่าน หรือพูดเหน็บแนมท่านตรงจุดนี้อย่าได้ไปใส่ใจ และขอให้ท่านเนี่ยใช้คำพูดไปในทางสร้างสรรค์นะคะ จะเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภและเป็นเสน่ห์ในตัวของท่านอยู่แล้ว เพราะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นี้เป็นดาวส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ เป็นเรื่องดีเป็นเสน่ห์ในตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วย ในวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์นะจะโคจรเข้าภพสหัชชะ โดยการโคจรร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์บางท่านอาจจะได้เดินทางหรือมีโปรแกรมการเดินทางแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งตัว และช่วงนี้หากท่านต้องเดินทางขอให้ใช้ความระมัดระวังให้มาก อาจมีอุปสรรคหรือมีเรื่องจุกจิกจุกจิกเกิดขึ้น และให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะคะ เพราะกระแสของดาวคู่ศัตรูคือดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์นี้ ส่งกระแสมาปะทะซึ่งกันและกันด้วย ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะ มีตำแหน่งเป็นประเกษตรก็จริงคืออ่อนแรง แต่ได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์ พอจะส่งเสริมให้ดีเด่นขึ้นมาได้ ทำให้รายได้การเงินของท่านยังคงหาเงินง่าย ได้เงินไม่ยากอยู่ และดาวการเงินของท่านก็ยังโคจรร่วมกับดาวพระพุธคือดาวตัวท่าน และเป็นดาวคู่เจรจา ทำให้รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเด่นมากกับการใช้คำพูด การเจรจา หรืองานที่ต้องมีการบริการ งานทางด้านการค้าการขายหรืองานรับจ้างเป็นจ็อบ service งานตัวแทนงานในหน้าพวกเซลล์ต่างๆ หรืองานที่ต้องมีการเดินทางบ่อย อาชีพเหล่านี้นะคะ ถือว่าดีนะ จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะ และการที่มีดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมอยู่ด้วย ในด้านดีบางท่านอาจจะได้เงินมาแบบไม่คาดฝันก็ได้ หรือได้เงินประกัน หรือเงินตกเบิกค้างจ่ายที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ในช่วงนี้ ทางด้านรายจ่ายของชาวลัคนาราศีกันย์ก็ยังพอมีอยู่ บางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวท่านเองด้วย หรือมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า หรือบางท่านก็ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทาง การออกสังคม แต่ถึงอย่างไรชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะสามารถหาเงินได้ใหม่ บางท่านก็มีโอกาสใช้จ่ายไปกับเรื่องของการทำประกันต่างๆ เช่น ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ หรือมีการต่อประกันที่หมดอายุแล้วด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ในด้านดีบางท่านที่ทำอาชีพขายของเก่านะคะที่มีมูลค่าในช่วงนี้อาจจะขายได้ขายดิบขายดีนะคะหรือขายของมือสองอะไรพวกนี้หรือการประมูลของเก่าที่มีค่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้แข่งขันอะไรก็จะชนะในช่วงนี้ด้วยหรือบางท่านก็อาจได้ของเก่าที่มีมูลค่ามาครอบครองนะและการที่มีดาวพระพฤหัสบดีส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงจุดเกิดของชาวลัคนาราศีกันย์ที่ภพตนุตนุแปลว่าตัวท่านและส่งกระแสถึงดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์แบบนี้ ท่านจะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนดีจากคู่ครองเพศตรงข้ามหรือบางท่านนะคะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอสังหาที่ทางของท่านด้วยนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีบางท่านที่ทำอาชีพกับเรื่องของการขายบ้านขายอสังหาในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ขายได้ด้วยนะหรือบางท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้เช่าบ้านนะเช่าคอนโดก็อาจจะมีลูกค้าติดต่อมาหาท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาหาท่านด้วยทางด้านการงานสภาวะการงานนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างดีเพราะดาวการงานของท่านคือดาวพระพุธเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในภพสหัชชะโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ทำให้การงานในช่วงนี้จะมีความก้าวหน้าค่อนข้างดีอาจจะต้องไปประสานงานหรือเดินทางบ่อยหรือชีพจรลงเท้าบ้างหรือได้ทำงานสำคัญสำคัญหรือจะเป็นงานที่ทำร่วมกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญมาให้ท่านทำงานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องทำกันเป็นทีมบ้างนะคะอาจจะทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำร่วมกับคนอื่นแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนคือการที่มีดาวคู่ศัตรูโคจรปะทะกันแบบนี้คือดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์อาจทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าทำงานร่วมกับใครหรือทำงานร่วมกับเพื่อนนะอาจจะต้องระวังการมีปัญหาทะเลาะกันด้วยความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรือทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันบ้างในวันที่ 27 พฤศจิกายนดาวพระพุธนะคะเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านจะโคจรเข้าภพพันธุตามมาด้วยวันที่ 30 พฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพสหัชชะทำให้ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องเตรียมรับมือกับการทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่ หรือมีงานเก่าๆตีกลับมาให้ท่านได้ทำหรืองานที่เคยทำไปแล้วอาจจะได้กลับไปทำใหม่ด้วยในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นงานซ้อนๆกันเข้ามาด้วย ท่านใดที่ว่างงานอยู่ จะสมัครงานก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ สามารถสมัครงานหรือหางานได้ ส่วนท่านใดที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว ก็ทำไปไม่แนะนำให้ลาออกนะคะ ขอให้คนตั้งใจทำงานให้ดีรับรองว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความก้าวหน้า ทางด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังภัยจากการเดินทาง จะไปพบปะพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาท่านต้องสวมแมสอยู่ หรือยังต้องเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องของภัยโควิดอยู่ ทางด้านความรักคนโสด นับว่าเป็นช่วงที่ท่านจะเนื้อหอมมาก ท่านจะได้เจอคนถูกใจเข้ามาจากการเดินทาง หรือจากแวดวงคนในสังคมของท่าน หรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาด้วย บางท่านอาจจะพัฒนาจากเพื่อนมาเป็นแฟน ทัศนคติความคิดเห็นในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาหาท่านเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นไปในทางเดียวกับท่านดีด้วย ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ต่างคนต่างเกื้อกูลส่งเสริมซึ่งกันและกันดี แต่คู่ครองของท่านอาจจะอารมณ์แปรปรวนบ้าง หรืออาจจะทำอะไรชักช้าไม่ทันใจบ้างตรงจุดนี้ และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยู ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 และจะอยู่กับเราแบบนี้ไป 7 ปีข้างหน้า และการรับมือกับดาวพระราหู ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 30 มีนาปี 65 และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปถึงตุลาปี 66 หากชาวลัคนาราศีกันย์อยากจะวางแผนดวงชะตาระยะยาว ท่านสามารถเข้าไปคลิกรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านไหนจะวางแผนเป็นการส่วนตัว ดูดวงกับอาจารย์เนี่ยสามารถติดต่อมาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ